คุณสารพี บอกว่ารบกวนขอเล่าคร่าวๆว่า Data Visual แบบไหนดีกว่ากัน Tableau Power บี ไอ Datastudio ค่ะ อ่ะก็คือ สาม ตัวเจ้าคิดเลยเนาะ เอาจริงจะไข่ตัวนึงครับ ก็คือตัว Quick Qlik Sense นะ ไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่า เขียนแบบนี้นะครับ Qlik Sense พอดีส่วนตัวยังไม่ยังไม่ได้ใช้ Tableau มาก เพราะต้องมีโปรแกรม ใช่ครับ Tableau Power บี ไอ ผมก็เข้าใจว่าต้องมีก็ต้องมีต้องมีต้องมีโปรแกรมนะ ต้องติดตั้งลงเครื่องนะ แล้วก็ต้องมี license ด้วย Tableau เช่นกันนะครับ แต่ Tableau จะมีเวอร์ชันฟรีนะครับ ให้ให้ลองใช้นะ ก็คุณสารพี อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าทางเพจก็มีทุกคอร์สนะ อ่า Tableau Power บี ไอ Datastudio เนาะ ถ้าสนใจก็ลองลองดูได้นะครับ ทางเพจก็มีสอนนะครับ ถ้าถามผมนะครับ ก็อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมก็ไม่ได้อ่าเชียร์อันไหนเป็นพิเศษนะ หรือว่าไม่ได้แบบส่วนได้ส่วนเสียสองสามโปรแกรมนะ แต่เทียบกับสิ่งที่ผมทำงานมาแล้วกันเนาะ ถ้าถามผมนะครับ ผมส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบตัวโปรแกรม Tableau มากกว่านะครับ เหตุผลเพราะว่าอะไรอะไรเนาะ เดี๋ยวผมมีคำตอบให้นะแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูก่อนหน้านี้นะนี้ผมให้ทุกท่านดูแบบฟรีๆก็ได้นะ อันนี้ครับคือ list ที่ผมตอนนั้นผมสรุปให้เนาะว่าระหว่างโปรแกรม Tableau กับ Power บี ไอ ครับ มันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้คุณสารพีจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะเออเผื่อไว้เอาไปดู compare เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างสองโปรแกรม ก็คือมันจะมีเรื่อง topic ที่ผมให้ความสำคัญอะคือ แปด เรื่องตามนี้นะครับ ก็คือเรื่องของความลึกในการความลึกของแกนในการวิเคราะห์ เอ้ยอายาอ้าวไฟผมหายไปไหนเนี่ยนี่ขออภัยนะครับ นี่ไฟมันเด้งเลื่อนสุดเลยอ่ะความลึกของแกนวิเคราะห์เนาะนะครับอืมว่ายิ่งยิ่งเอ่อมันวิเคราะห์ได้ลึกนะครับ มันก็ยิ่งดีใช่ไหมครับ เราได้หา insight ได้ง่ายๆ อันนี้ผมก็จะใส่ไว้ให้ว่า โปรแกรมไหนที่มันทำได้ดีมากกว่ากันนะครับ ระหว่างตัว Tableau กับ Power บี ไอ ถ้าอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของตัวของ Tableau เนาะนะครับ ที่ที่ดีกว่านะครับจำนวนของเครื่องมือหรือของกราฟอะครับ อันนี้ผมยกให้ Power บี ไอ เลย มีกราฟให้เลือกเยอะมากนะครับการทำ Data Prepare เนาะก็เป็น Power บี ไอ การ Custom ใหม่กราฟเนาะการเปลี่ยนแปลงกราฟเนี่ยครับก็เป็น Power บี ไอ นะครับ การใช้งานฟรีเนาะก็เป็น Tableau นะครับอันนี้ใช้งานฟรีแนะนำการแนะนำกราฟเนาะระบบการแนะนำกราฟนี่ก็สำคัญนะผมว่านะก็คือ Tableau การแบ่งชี้บาบาเนี่ยครับเครื่องมือการวิเคราะห์ก็ Tableau เป็นต้น ก็ถ้าดูอย่างนี้แล้วครับ ก็ถ้าถามผมนะผมก็เชียร์ใช้ Tableau มากกว่านะครับ เพราะว่าสรุปสั้นๆก็คือมันผมว่าเป็นเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะ friendly กับ user มากเลยครับ ไม่ว่าจะแบบใช้งานมามาอยู่แล้วหรือไม่ใช้งานนะเออคือใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้ลึกมาก ๆเลยนะครับสำหรับตัว Tableau นะครับ แต่แน่นอนว่าราคาก็แพงเหมือนกันนะครับ license หนึ่งเนี่ย ถ้าแบบเสียตังค์นะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อ user นะครับ ต่อปี อืม Power บี ไอ ก็มีราคาเหมือนกันแหละ แต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่แล้ว แต่ Tableau จะมีเวอร์ชันฟรีครับ คือตัวนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ทุกท่านน่าเห็นหน้าจอผมเนาะ ก็คือเป็นตัวเป็นสิ่งที่เรียกว่า Tableau Public นะ ก็คือเป็นเป็น Tableau นั่นแหละครับ แต่แค่ว่าใช้งานได้ฟรีเนาะ แต่ฟีเจอร์เนี่ยมีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ เออ ก็ถ้าคุณสารพีหรือท่านอื่นสนใจเนี่ย ก็ลองไปโหลดตัว Tableau Public มาเล่นกันได้นะครับ นี่ใช้งานได้ฟรีนะ ส่วน Power บี ไอ ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะนะครับ ส่วน Data Studio นะครับ ดียังไงนะ ก็อ่ะผมก็มีให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นสไลด์ของตัวคอร์ส Data Studio นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะ อ่ะถือว่าขายของไปในตัวกันเนาะ เนี่ย มันก็จะมี มีโจทย์ให้ทำเนาะ เป็นเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับ ทำกราฟกันนะ เรียนรู้กัน อ๋อ อันนี้ อ่ะ นี้ผมก็สรุปจุดเด่นของ Data Studio ให้ครับว่ามันดีกว่าที่อื่นยังไงนะ ก็ได้ตามนี้เลยครับเนาะ ก็คือแน่นอนมันฟรีครับ ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ เพราะแน่นอนว่าเป็นของ Google ก็ของก็ของฟรีอยู่แล้วเนาะ นะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้ผมว่าสำคัญมากก็คือไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเลยนะครับ แล้วก็ทำงานออนไลน์ได้ คืออารมณ์การทำงานของมันเนี่ยจะเหมือนพวก Google Sheet Google Doc ที่เราใช้ใช้งานกันทุกวันนี้เลยครับ เออ เราแค่ไปเปิดลิงก์ของ Google Star อ่า Google Data Studio ขึ้นมานั่นเองนะครับ และสิ่งที่ผมชอบมากก็คือตรงนี้ อันล่างสุดก็คือสามารถแชร์งานเป็น Public ได้นะครับ ตรงนี้หมายความว่าไง หมายความว่าเอ่อปกติแล้วข้อจำกัดของตัว Tableau หรือ Power บี ไอ ยี่ห้อพวกเนี้ยครับ ก็คือ สมมุติเราเป็นคนที่ทำงานเนาะ เราเป็นคนที่ Creator เป็นคนสร้างกราฟอะไรเงี้ยครับ แล้วเราจะส่งไปให้ User ดูเนาะ ส่งให้ลูกค้าดู ส่งให้หัวหน้าดูเงี้ยครับ User หรือหัวหน้าคนปลายทางเนี่ยครับ เขาต้องมี license ของตัว Tableau หรือ Power บี ไอ เช่นกัน เพื่อที่จะมาเปิดไฟล์เราดูนั่นเอง แปลว่าถ้าเขาไม่มีนะครับ เราเขาก็เปิดไฟล์เราดูไม่ได้ อ่า คือคือพูดง่ายๆเขาต้องเสียตังค์นั่นแหละนะครับ แต่ตัว Data Studio เนี่ยครับ มันไม่ มันฟรีทั้ง Creator เนาะ แล้วก็ฟรีทั้งให้คนดูได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็แค่กดแชร์ลิงก์ อารมณ์เหมือนเราแชร์ลิงก์ของ Google Sheet Google Doc เลยครับ เหมือนเหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็นจุดเด่นของ Data Studio เนาะ แต่ถ้าถามในแง่ของการใช้งานนะผมว่าพวกกราฟพวกความลึกในการทำก็ยังสู้ Tableau ไม่ได้นะ อืม แต่มันจะมี service ที่แตกต่างก็ประมาณนี้ครับ สี่ข้อนี้ ก็คุณสารพีก็อาจจะต้องดูครับว่างานของคุณสารพีเนี่ยมันเหมาะกับตัวไหนมาก่อนเนาะ เพราะว่าแต่ละงานก็มีความเหมาะไม่เหมือนกันนะครับ เออ เพราะอย่าง Power บี ไอ ที่ผมรู้จากประสบการณ์ผมนะ บางบริษัทอะเพราะว่าเขาเขาเขาจะใช้ Power บี ไอ เพราะว่าเขาซื้อพร้อมกับ license พวก Microsoft Office อะไรเงี้ยครับ แล้วมันจะมี Power บี ไอ ติดมาด้วยไง เออ มันก็แล้วแต่อีกนะครับ ลองดูครับ